วิธีรับมือให้เหนือกว่า ถ้าผู้ชายหายไปแล้วกลับมา ข้อแรกห้ามตอบสนองเร็วเกินไป พวกคุณจะต้องอย่าเพิ่งรีบโดดเลยอะคือบางทีผู้ชายหายไป เจ็ด วันแล้วส่งข้อความมาหรือทักมาขอนัดเจออีกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลับมาก่อนจากข้อความเพื่อซาวเสียงคุณก่อนว่าคุณยังตอบสนองอยู่ปะนะเมื่อไหร่ที่คุณตอบสนองอยู่คุณยังมีการรับส่งข้อความยังมีแบบว่าดราม่าใส่เขานิดนึงว่าหายไปไหนมาทำไมปล่อยให้หนูเหงา แบบเนี้ยแสดงว่าสื่อถึงการตอบสนอง แสดงว่าคุณยังโหยหาเขาอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องวิธีที่ดีที่สุด ถ้าอยากจะตรวจสอบความสัมพันธ์อีกรอบนึงอะอย่าเพิ่งรีบที่จะตอบสนองเขาอย่างเช่นถ้าเขาส่งข้อความมาแรกๆเนี่ยคุณก็ต้องอย่าเพิ่งตอบหรือตอบก็ตอบแบบสั้นๆ ตอบอะไรที่แบบว่าไม่ได้สื่อว่าฉันรู้สึกรู้สาอะไรกับเธออีกแล้วอย่างเช่นสวัสดีครับก็ค่ะทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังก็ตอบเหมือนถามคำตอบคำเพื่อที่จะดูซิว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ถ้ามันจะเข้ามาจริงๆเนี่ยมันจะยังเอาจริงกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง take time กับผู้ชายพวกนี้คือดูซิมันจะทนได้ไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ตอบสนองเขายังจริงใจที่อยากจะส่งหรือว่าจะทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาจริงจังกับเราแล้วจริงๆอะและที่สำคัญเลยนะครูเคที่จะบอกเลยห้ามสื่อถึงความพึงพอใจในสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้รับคำตอบจากเขาอย่างเช่น สมมุติว่าเเราถามเขาว่าทำไมคุณถึงกลับมา แล้วคุณหายไปไหน ในสิ่งที่คุณคิดไว้ว่าก็แน่สิเขาคิดถึงฉันเขาก็กลับมาแต่ถ้าเขาตอบแบบนี้นั่นแหละคุณจะรู้สึกว่ามันตรงใจคุณที่สุดท้ายก็คิดถึงฉันเห็นไหมเมื่อไหร่ที่คุณแสดงความพึงพอใจแบบนี้ว่าเขากลับมาเพราะเขาคิดถึงคุณ คุณก็จะรู้สึกดีในความสัมพันธ์นั้น คุณก็จะดึงเขากลับมาอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่ที่มันไปสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ว่า ถ้าตอบตรงใจฉันเมื่อไหร่นั่นแหละเดี๋ยวฉันเอากลับมาแน่นอน แบบนี้มันไม่ work นะโอเคไหมข้อที่สองก็คือประเมินความไว้ใจ มันต้องประเมินก่อนว่ากลับมาจริงปะเนี่ยเขาไว้ใจได้อีกครั้งหนึ่งไหมหรือว่าถ้าเราจะกลับไปคบไปคุยหรือจะไปต่อความสัมพันธ์เนี่ยมันจะโอเคปะมันต้องประเมินก่อนนะมันไม่ใช่ว่าเชื่อแค่เขาคิดถึงเขามีปัญหาอะไรไม่รู้ในชีวิตของเขาเยอะแยะมากมายกว่าเขาจะเคลียร์ได้ มันไม่มีใครมีปัญหาเกินความรู้สึกที่ว่ารู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งหรอกถ้าเขามีปัญหาในชีวิตของเขาจริงๆเขาจะไม่ยุ่งกับใครเลยเขาจะเคลียร์ปัญหาชีวิตของเขาก่อนผู้ชายคุณภาพจริงๆนะคะเขาจะไม่พยายามทำให้ความสัมพันธ์ยุ่งยากอะเวลาที่เขามีความรักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะให้มันเป็นความรักที่ดีเขาอยากจะทุ่มเทให้ผู้หญิงคนหนึ่งดีเขาไม่อยากจะให้ผู้หญิงคนนี้มาลำบากในชีวิตที่เขาเผชิญอยู่อะไรพวกนี้อันนี้คือผู้ชายเกรดคุณภาพสูงจริงๆนะแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่าถ้าสมมติว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่มีปัญหาเขาเข้ามาหาคุณแล้วอยู่ดีๆชีวิตเขาก็มีปัญหาอย่างเงี้ยมันรับรู้กันได้ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วหายไปเลยแล้วเราอะอยู่ไหนมันต้องชัดเจนมันต้องรู้ให้ชัดว่าเขาอยากจีบคุณเขาอยากทำให้คุณมั่นใจในความสัมพันธ์มันก็ต้องมีอะไรสื่อออกมา ให้เราได้รู้บ้างแหละว่าเออเขามีปัญหาช่วงนี้เขาคุยไม่ได้อะไรจริงๆแต่ถ้ามันเงียบกริบเงียบหายไปเลยครูว่าไอ้ที่เหตุผลยกมาร้อยแปดดึงชักแม่น้ำทั้งห้ามาครูว่ามันก็ใช้ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อฉันยิ่งไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะฉันขอดูไปเรื่อยๆก่อนยังไงก็ได้ถ้าเธออยากกลับมาอีกเธอต้องพิสูจน์นั่นคือเราต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกรอบนึงต้อง take time คือใช้เวลาในความสัมพันธ์เขาจะทำยังไงให้คุณแบบรู้สึกเชื่อใจเขาได้อีกไหมมันต้องมีอะไรมาพิสูจอะคุณอย่าเพิ่งรีบอะแค่คุณต้องเอาใจชนะใจตัวเองให้ได้ไม่ใช่ว่าฉันอยู่ในห้วงอารมณ์หลงฉันสูญเสียไปแล้วฉันให้เซ็กไปแล้วไม่ใช่อ่ะคุณต้องเอามาประเมินในความสัมพันธ์คุณต้องประเมินสถานการณ์ตอนนี้ก่อนฉันจะต้องยอมให้ไอ้พวกผุบผุบโผล่แบบนี้ตลอดเหรอมาเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนี้เหรอไม่ใช่ ข้อที่สามก็คือตัดสินใจอย่างชาญฉลาด การที่คุณประเมินข้อหนึ่งข้อสองมาแล้วเนี่ยคุณไม่ได้รีบและคุณประเมินว่าเขาจะไว้ใจได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องตัดสินใจให้ฉลาด คุณห้ามใช้แค่หัวใจอย่างเดียว คุณต้องใช้สมองด้วย มันจะต้องประเมินทุกอย่าง มันต้องใช้ตรรกะแล้วล่ะตอนนี้มันต้องมีตรรกะแล้วว่าผู้ชายคนนี้มันเป็นยังไง ถ้าวันนี้คือมันอาจจะเริ่มต้นกลับมาคุยใหม่ แต่คุณต้องประเมินแล้วว่าแค่คุยฉันก็ยังไม่อยากคุยเลยถ้าฉันยังไม่อยากคุยฉันจะต้องหาเหตุผลให้ได้มา support ว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ฉันจะตัดสินใจว่าฉันจะคุยต่อหรือไม่คุยต่อกับผู้ชายคนนี้ แล้วถ้ามันเป็นพิษในความสัมพันธ์ด้วย แน่นอนคือมันเป็นผี ผีคือมันไม่น่าไว้ใจมันหลอกได้มันหายแวบวับได้มันผุบผุบโผล่โผล่มันหลอกอันนี้คือข้อหนึ่งแหละที่คุณจะต้องประเมิน มันจะทำให้คุณตัดสินใจฉลาดมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้วฉันจะเอาผู้ชายคนนี้เข้ามา หรือฉันจะไม่เอาเข้ามาเพราะอะไร มันจะต้องมีโอ้โหหลายข้อมากๆนะหนึ่งในนั้นคือความสม่ำเสมอมันต้องมี เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณไม่ได้ความสม่ำเสมอของคนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณเนี่ยแน่นอนข้อนี้ก็ไม่ผ่านแล้ว มันจะจริงจังได้ไงในเมื่อสม่ำเสมอมันยังมาไม่ได้เลย นี่คือคุณภาพต่ำเขาจะพิสูจน์ตัวของเขาเอง ถ้าเขาอยากทำให้คุณรู้สึกดีเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาจริงใจกับคุณจริงๆ นี่คือการประเมินนี่คือการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ว่าคุณจะเอาเข้ามาครั้งหนึ่งเพราะอะไร หรือถ้าคุณจะปฏิเสธเขาเพราะอะไร มันไม่ใช่แค่เอากลับมาชั่วคราวก่อนเอากลับมาก่อนพลางๆก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันยอมรับไม่ได้ไม่จำเป็นต้องคุยแก้เหงาพลางๆเอาพลังงานของเราเนี่ยที่มันดีๆ ไปเล่นหรือไปใช้กับคนที่เขาคู่ควรจริงๆดีกว่าพยายามตัดสินใจให้ชัดนะเวลาที่เจอพวกผู้ชายผุบๆโผล่ๆแน่นอน มันเสี่ยงกับการที่ถูกหลอกอีกหลายรอบมากๆอะถ้าคุณยังอนุญาตถ้าคุณยังคิดว่าตัวเองเลือกไม่ได้อะต้องรอให้เขากลับมาแล้วตอบสนองเขาอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ชีวิตของคุณไม่มีใครให้ค่าคุณแล้วอะ